สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันขอนแก่นมอเตอร์ครอสนะครับ ชิงแชมป์แห่ง มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตอนนี้จุดเริ่มสตาร์ทอยู่ที่ สนามตึกเพ็ญวิจิตรนะครับ เปิดตัวไปแล้ว ไปแล้วครับคู่แข่งของเราโอ้ ฝุ่นไงตลบนะครับ ตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าใครนำใครนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ตัดมาที่สนามเจ๊พรนะครับ บิดปลามาแล้วบิดปลามาแล้ว อันนี้ก็ไงไม่แพ้กันนะครับจะไงไปไหนนี่ เข้าโค้งไปแล้วเข้าโค้งไปแล้ว ตอนนี้ตัดมาที่สนามยูเซ็นเตอร์นะครับอ๋อมีกองดินกองบางใหญ่นะครับ ให้นักแข่งของเราได้ขี่อ้อมนะครับ ขี่อ้อมทำไมนะครับ อ่ะตอนนี้ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ ประตูแตก ประตูแตกเอาใกล้แล้วกะเอ อ้าว